สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ คุณแม่ไม่ได้ไปทำงานวันนี้วันพุธที่ 21 กรกฎาคมนะคะ 2564 เนาะเพื่อนๆคุณแม่ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนะคะแฮร์รี่เขามี อะไรเขามีไข้อ่ะเพื่อนๆค่ะ คือคุณแม่เนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะ เมื่อคืนได้นอนแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ ไข้เขาสูงมากเลยนะคะ ประมาณ 38 กว่าเกือบ 39 นะคะเพื่อนๆเนาะคุณแม่ก็ต้องคอยเช็ดตัวเขาตลอดเลยนะคะ ให้แบบว่าตัวเขาแบบเย็นนั่นแหละ ยังไงอะเหมือนระบายความร้อนเนาะเพื่อนๆค่ะ นอกจากจะกินพาราแล้วก็ต้องแบบเช็ดตัวด้วยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่ากลัวเขาจะชักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าแทบจะไม่ได้นอนนะคะ คือหน้าแบบโทรมมาก ปกติก็โทรมอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ คือ แล้ววันนี้พอมาวันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยโทรไป อะไรอะโทรไปลาที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็คุณแม่ก็ลางานด้วยนะคะ คือคุณพ่อเขาก็ ต้องลางานด้วย คือทุกคนแบบว่าคุณแม่คุณพ่อก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ แฮร์รี่ก็หยุดโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าจริงๆอะค่ะ จริงๆน่ะเมื่อวานอะเรา test โควิดให้เขาไปแล้วเนาะ ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรคุณแม่จำไม่ได้นะ ที่เขาจะมีให้ test at home ที่แบบตรวจที่บ้านนะเพื่อนๆค่ะ แต่คือเขาไม่ยอมให้คุณแม่แบบ อะไรอะ ไม่ยอมให้เขา คือเขาไม่อยู่นิ่งให้เราแบบว่า ตรวจให้เขาอะค่ะ ทีเนี้ยก็เลยแล้วผลมันก็ออกมาเป็น negative เนาะแต่ทีเนี้ยก็คือ ทั้งคืนเนี่ยแม่ก็เช็ดตัวให้เขาแล้วไข้เขาไม่ลดเลย ก็เลยพอตอนเช้ามาวันนี้ก็เลยต้อง book ให้เขาไปตรวจแบบว่ามันจะมีศูนย์ที่ตรวจที่อยู่ในเมืองใช่ไหมคะก็เลย book ให้เขาไปตรวจตอนเที่ยงเนี่ยอีกประมาณชั่วโมงกว่านะเพื่อนๆคุณแม่ก็เลยมีเวลาแบบว่ามาพูดคุยทักทายเพื่อนๆเนาะเล่าแบบสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆคะ ก็คลิปเก่าที่โพสต์ไปเนี่ยยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์แบบว่าเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย <laughs> ก็ทยอยตอบไปได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่า แบบว่าดูแฮร์รี่เนาะเพราะคุณแม่ก็กังวลนะคะเพราะเขามีไข้เนาะ มีไข้สูงมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็ book ไปนะคะเพื่อนๆ คือคุณแม่อยากจะบอกว่าสำหรับการตรวจโควิดที่เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีอาการเนี่ยก็คือเขาจะให้ตรวจโดยใช้ชุดตรวจที่ตรวจเองที่บ้านใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่สำหรับคนที่มีอาการเนี่ยมีไข้เนี่ยก็คือจะต้องยังคงจะต้องไปตรวจที่ศูนย์อยู่นะคะ ของแฮร์รี่เนี่ยก็เลยคุณแม่เนี่ยพอเช้าวันรุ่งขึ้นวันนี้มาเขายังมีไข้อยู่คุณแม่ก็เลยต้อง book ให้เขาเนาะแล้วคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยก็คือต้อง isolate เนาะก็ต้องแบบว่ากักตัวอะไรเงี้ยคือตอนนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยออกไปไหนไม่ได้ก็คือ พาราของเขาก็หมดใช่ไหมคะคือแต่เมื่อเช้าได้ทานไปแล้วเนาะได้กินไปแล้วค่ะ ก็หมดใช่ไหมคะพาราของเด็กอ่ะก็ต้องให้แบบโทรให้คนข้างบ้านอ่ะไปซื้อมาให้นะคะแล้วให้เขา drop ไว้ข้างหน้าบ้านคุณแม่ก็ยังไม่ได้ไปดูเนาะ เพราะว่ามันเขาก็มีกฎอะค่ะว่าถ้าคนที่ isolate อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าห้ามออกจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เราจะไปตรวจโควิดเนี่ยเราก็ห้ามไปแบบว่า รถขนส่งสาธารณะแท็กซี่หรือว่ารถบัสอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เราก็จะต้องแบบว่าไปรถส่วนตัวนะเพื่อนๆหรือไม่ก็เดินหรือไม่ก็จักรยานอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีคุณพ่อเขาเดี๋ยวเขาจะพา แฮร์รี่เนี่ยไปตรวจตอนเที่ยงนะคะ book คุณแม่ book ไปตอนเที่ยงครึ่งเนาะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆว่ากฎของที่อังกฤษมันเป็นอย่างนี้เนาะการที่เราจะ test ที่บ้านเนี่ยก็คือคนจะต้องแบบว่าคนที่ test จะต้องไม่มีอาการนะคะ เหมือนประมาณว่าอย่างคุณแม่เนี่ยอยู่กับคนที่มีอาการเนี่ยคุณแม่สามารถที่จะตรวจชุดตรวจที่เป็นตรวจที่บ้านได้นะคะแต่ถ้าอย่างแฮร์รี่เนี่ยก็คือ จะต้องพาเขาไปตรวจที่ศูนย์นะคะ เพราะว่าเขามีอาการเนาะก็ประมาณเนี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะก็เดี๋ยวหลังจากที่คุณแม่ไปตรวจมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะว่า อัปเดตเนาะว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็จะมาโชว์แบบว่าทรงผมใหม่ด้วย <laughs> จริงๆก็ไม่เชิงว่าใหม่อะไรแค่ตัดไปคือคุณพ่อแฮร์รี่คุณแม่ให้เขาเล็มแบบตัดผมให้คุณแม่ค่ะเพราะผมคุณแม่มันยาวแล้วมันก็ฟูมากนะคะก็เลย <laughs> เนี่ยค่ะออกมาเป็นอย่างนี้นะไม่แน่ใจว่าแบบโอเคหรือเปล่านะคะก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะเช้าๆก็คุณแม่ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ happy มีความสุขกันทุกคนนะคะก็ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะตอนนี้โควิดระบาดมากๆก็ดูแล take care สุขภาพนะคะเนาะต้องระวังตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางอะไรอะเยอรมันเบลเยียมประเทศที่ได้ผลกระทบเกี่ยวกับอะไรอะที่น้ำท่วมเนาะดินถล่มอะไรอะค่ะที่คนหายแบบเยอะแยะเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะทั่วโลก around the world เลยนะคะให้take care ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ นะคะขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะก็ดูแล take care สุขภาพนะคะสำหรับวันนี้ก็ สำหรับที่ใครนะคะเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคุณแม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยเนาะค่ะสำหรับเพื่อนเก่าก็คุณแม่ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ เข้ามาชมเนาะแวะเวียนมาชมมาเป็นเติมกำลังใจให้คุณแม่อยู่เรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็จริงๆยังไม่ได้ทำคลิป ขอบคุณอะไรอะ200อะค่ะครบ200 sub กับ300 sub นะคะเพราะว่าคุณแม่ <laughs> ยังไม่ได้ทำแบบว่ายังไม่ได้ทำคลิปขอบคุณเลยเนาะก็เดี๋ยวรอไว้โอกาสหน้านะคะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะช่วงปิดเทอมอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ take care นะคะ